การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านโคกสัก กิจกรรมที่ 1 ไม่เห็นไม่ได้ยิน นักเรียนช่วยกันหาวิธีบอกทิศทางให้เพื่อนไปถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด นักเรียนช่วยกันใช้ประสาทสัมผัสในการบอกทิศทางให้เพื่อนไปถึงเป้าหมาย กิจกรรมที่ 2 ลายนิ้วมือ ครูชี้แจงให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนปั๊มลายนิ้วมือลงในกระดาษ และศึกษาชนิดของลายนิ้วมือ นักเรียนช่วยกันสืบค้นลายนิ้วมือจากข้อมูล เพื่อหาเจ้าของลายมือตัวจริง กิจกรรมที่ 3 โครงกระดูก นักเรียนช่วยกันศึกษาโครงกระดูกของร่างกายจากภาพเอ็กซเรย์แล้ววัดขนาดของแขนของเพื่อน เพื่อทำแบบจำลองโครงสร้างกระดูก กิจกรรมที่ 4 การปรุงแก้รสซุป นักเรียนช่วยกันออกแบบการทดลอง แก้ปัญหาน้ำซุป หาวิธีการทำให้น้ำซุปอร่อยในรูปแบบต่างๆ มาลุ้นกัน น้ำซุปของเราจะอร่อยไหมนะ หลังจากปรุงรสเสร็จเรียบร้อย นักเรียนทำการบันทึกผลการทดลอง กิจกรรมที่ 5 มือยาง นักเรียนศึกษาโครงสร้างของมือจากภาพเอ็กซเรย์ ลักษณะองค์ประกอบเพื่อใช้ในการสร้างแบบจำลองของแต่ละกลุ่ม
ตอนนี้กลุ่มนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เมื่อสร้างแบบจำลองเสร็จเรียบร้อย นักเรียนเปรียบเทียบการใช้งานมือ
อ๋อตอนนี้จำลองมือแบบไหนลูก
ที่มีกระดูกกับไม่มีกระดูก แล้วบันทึกผลการทดลอง
ไม่มีกระดูกอ้าวปลูกเลย เดี๋ยวลองดูนะว่ามือเราจะจับของได้ไหมถ้าไม่มีกระดูก
กิจกรรมที่ 6 ความสูงของฉัน ให้นักเรียนวัดความสูงของตนเอง แล้วนำมาเปรียบเทียบกับรอยเท้าของตนเองว่าเหมือนกันหรือไม่ บันทึกผลสรุปผลการทดลอง กิจกรรมที่ 7 การทดสอบความรู้สึก ครูชี้แจงรายละเอียด แล้วให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนทำการทดลอง บันทึกผลกิจกรรมที่ได้ในการทดสอบความรู้สึก กิจกรรมที่ 8 การได้รับกลิ่น คุณครูชี้แจงรายละเอียดในการทำกิจกรรมการได้รับกลิ่น แนะนำการใช้หลอดหยด เพื่อให้นักเรียนใช้การใช้หลอดหยดที่ถูกต้อง การทดสอบกลิ่นทางเคมี ว่าควรใช้วิธีการอย่างไร และทำการทดลอง บันทึกผลการทดลองที่ได้ การปฏิบัติจริงคือสิ่งที่หนูชอบ ขอบคุณค่ะ